วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดเหอะเทพไฟครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่มีตัว Natlan เล่นลำบากนะครับ ด้วย mechanic จำเป็นที่จะต้องมีคนจาก Natlan เพื่อใช้พลังงานค่าวิญญาณราตรี ไม่งั้นกดท่าไม่ตายไม่ได้สักที ต่อให้กดได้ damage ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มเหนียวสำหรับคนที่เป็น ID ใหม่เนี่ยตู้นี้ถือว่าตอบโจทย์มากเดี๋ยวผมมีทีมที่เป็นทีม Happy Meal ซึ่งก็คือ4ดาวทั้งหมดที่อยู่ในตู้ตอนนี้มาเล่นให้ดูด้วยเนาะว่ามันเล่นด้วยกันได้นะส่วนเรื่องเสียงกับมูต้องขออภัยด้วยไม่สบายหนักมากจริงๆฉะนั้นเสียงมันก็จะได้แค่ประมาณนี้แหละผมว่าไม่สบายหนักมาก โดยหลักๆเนี่ยต้องบอกว่า Mavuika สามารถเป็นได้ทั้งตัวทำ damage และก็ตัวเติม damage และก็เป็นตัววิ่งเร็วที่ดี ส่วนในที่แซวกันว่า power creep ตัววิ่งเร็ว Natlan เนี่ยในความเป็นจริงแล้วคุณดูดีๆนะครับมันจะมี 2 หลอดครับถ้าเกิดว่าคุณบินหรือคุณอยู่บนน้ำมันจะมีหลอดหนึ่งเห็นใช่ไหมครับและทำให้ไม่สามารถโลดแล่นได้แบบเต็มที่ในกรณีที่ไม่ได้อยู่ทางเท้าด้วยมอไซค์แต่ว่าเอามอไซค์ไปสกีบนน้ำหรือว่าบินอยู่นะไอ้หลอดเล็กๆนะเห็นใช่ไหมก็ไม่ถือว่า power creep สักทีเดียวถือว่าทำให้หลากหลายขึ้นละกันครับแต่ว่าก็ได้ไม่เต็มที่เท่าเจ้าของทางส่วนพี่ Kinich ไม่มีอะไรเอาเขาอยู่จริงๆครับเรื่องวิ่งเร็วมาคุยเรื่อง mechanic ตัวละครเพื่อให้เข้าใจกันแบบง่ายๆก่อนนะครับตีปกติช่างมันเอาไปทิ้งได้เลย ส่วน skill เนี่ยจะเป็นตัว damage หลักครับตัวคูณจะอยู่ที่ skill ทั้งหมดครับตัว Ring of Searing Radiance คือตัวคูณสำหรับการเติม damage จะเกิดขึ้นในโหมดที่เราไม่ได้ขึ้นมอไซค์หรือว่าขึ้นมอไซค์อยู่ก็ตามแต่คุณสลับตัวไปจากสนามมันจะมีวงแหวนอยู่ด้านหลังเพื่อนๆนั่นแหละครับคือ damage ในส่วน Ring Searing Radiance ค่อนข้างกว้างแต่ก็ไม่ได้กว้างแบบทั้ง map นะ2วิติดครั้งหนึ่งครับส่วนที่เหลือจะเป็นตัวคูณการตีปกติกับชาร์จตีถ้าคุณเอามอไซค์ตีนับเป็นโจมตีปกติและชาร์จโจมตี ถ้า damage ส่วนที่เป็นเติม damage จาก Ring of Searing Radiance นับเป็น damage Elemental Skill ฉะนั้นถ้าคุณเอามาตบตีมอนให้รู้ไว้เลยครับ Normal Attack Damage Charge Attack Damage มีผลสำหรับการบวก damage แน่นอน ถ้าคุณงงมันเหมือนชายแหละคุณคิดตัวคูณที่ skill ถ้านับเป็น normal กับ charge ATK นะโอเคนะ มันจะออกมาพอดีเป็น N5 2 ชุดบวกกับ N3 ถ้าเกิดว่าเป็น C1 จะเป็น N5 4 ชุดเลย ส่วนการชาร์จตีเนี่ยจะเป็นชาร์จตีวน8แล้วก็โดดมาฟาด1ที่ แต่ถ้ามี N1 ก็จะกลายเป็นได้ 2 เซตนั่นแหละ แต่เซตที่ 2 ไม่ได้ไม่เต็มนะ อันนี้คือ skill หลักของคุณแล้วครับ ส่วนตัวท่าไม้ตายเนี่ยเป็นการกดแล้วทำ damage เลยทันทีและจากนั้นเนี่ยจะเป็นการต่อค่าวิญญาณราตรีให้กับคุณ ตัวคูณ damage จะอยู่ที่บรรทัดบนสุดที่เขียนว่า skill damage ครับ โดยจุดน่าสนใจคือเราสามารถจ่าย skill ไว้ก่อนแล้วมากดใช้ท่าไม้ตายทีหลังได้ ข้อดีคือ cooldown ของ skill เราจะนับเลยทันทีครับ ส่วนตัวท่าไม้ตายมันก็ทำให้เราไม่เสียพลังงานวิญญาณราตรีอยู่แล้ว ฉะนั้นจะกดก่อนกดหลังมันได้อยู่แล้วนั่นเองครับตอบคือกด skill ก่อนท่าไม้ตายดูดีกว่าเสมอ เพราะ skill มัน run cooldown ไปได้เลยไง ส่วนไอ้เรื่องที่เขียนว่าจะเป็น Flame Strider normal attack DMG bonus Flame Strider charge ATK DMG bonus มันเป็นตัวคูณที่เราเรียกว่า DMG is increased by มันทำอะไรได้ล่ะ ตัว DMG is increased by ในการทำงานคือมันจะเอา stat ไปผ่านโบนัสความเสียหาย ไปผ่านปฏิกิริยาธาตุไปผ่านเรื่องว่ามันติด cri หรือไม่ติด cri แค่นี้เลยเรื่องของ ATK อะไรพวกนี้จะไม่มีผลแล้วครับ เป็น damage ส่วนพิเศษที่ add on เข้าไปตรงตรงเลย แค่นั้นนี่คือ DMG is increased by ส่วน cooldown ที่ 18 วิ rotate เรามักจะเล่นกันที่ 20 ถึง 22 ขึ้นอยู่กับความไวของนิ้ว และความกระตุกของเซิร์ฟส่วน Fighting Spirit Limit ที่เขียนไว้นะครับคือเป็นการบ่งบอกเราว่าถ้าไม่ตายเราจะกดได้เต็มที่ที่ 200 นั่นเอง ส่วนเริ่มกดใช้ได้กดใช้ได้ตั้งแต่ 100 ครับอ้าวแล้ว Fighting Spirit มันยังไงครับพี่ ส่วนเรื่องความขาแข็งของท่าไม่ตายก็ระดับเดียวกับไรเดนทนทุกย่านน้ำโดนอะไรก็ไม่มีล้มถ้าไม่ตาย เอาเป็นว่าเพื่อนใน Natlan คุณมีการใช้ค่าวิญญาณราตรีแล้วมันจะสามารถได้เองครับ หรือใครก็ได้ทำการโจมตีปกติในทีมเราก็มีการ gen ส่วนนี้เหมือนกัน กดถ้าไม่ตายได้ตั้งแต่ครึ่งหลอดครับ แต่ว่าเรื่อง damage ที่มันคูณเข้าไปเนี่ยจะได้น้อยนะ การที่มี 200 แล้วค่อยกดมันดีกว่าเสมอ แต่ถ้าจังหวะมันไม่ได้ก็กดกดไปเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเอามอนให้ตายทันทีนะ ส่วนตัว passive ที่เป็นเรื่องของ buff ให้กับเพื่อนนะครับ จะเป็นการ buff ให้เพื่อน 40%โบนัสความเสียหายครับสำหรับคนที่ยืนในสนามณตอนนั้น แล้วก็จะมีการ decay หรือค่อยๆ ลดลงนั่นเองครับทีละ 0.2%เป็นระยะเวลา 20 วิจนไม่เหลืออะไรเลย ในกรณีแบบเนี้ยถ้าเราเอามาเป็น sub DPS แล้ว buff ให้กับเพื่อนด้วยเนี่ยอาจจะกด skill เป็นคนสุดท้ายครับก่อนที่จะเอาตัว DPS มายืนตี ส่วน skill ของ Mavuika เนี่ยไม่ snapshot นะครับลองเช็คมาให้แล้ว ส่วนที่เหลือไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ครับไม่ได้เป็นนัยสำคัญขนาดนั้นเล่นไปตาม rotate เดี๋ยวทุกอย่างมัน trigger ได้เองแหละครับจะได้ไม่ปวดหัว ส่วนเรื่องของอาวุธนะครับตัวคูณ damage จะเป็นประมาณนี้ ก็มีชิ้นไหนก็เลือกชิ้นนั้น ส่วนใครอยากได้ชิ้นไหนเพิ่มก็พิมพ์ไว้ที่ Comment ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็ทำมาเพิ่มให้ถ้าชิ้นนั้นดูแล้วเปอร์เซ็นต์มันเหมาะสมจริงๆถ้าไม่มีก็ขอให้รู้ว่าเช็คแล้วมันไม่ work ไปใช้ชิ้นพวกนี้เถอะเพราะว่าในนี้สุดท้ายมันก็มีของ craft มาให้คุณด้วยอยู่แล้วนะ ส่วนเรื่อง crit rate crit damage EM อะไรที่มันมีติดมาเนี่ยทุกอย่างใช้ตามมาตรฐานเครื่องฉิง main หมดนะครับคือต้องมีการกระจาย sub stat ลงทุกอย่างอย่างน้อย2 sub มันก็เลยมี EM ติด ส่วนเรื่องวลีเด็ดที่ชอบถามว่านาฬิกา EM กับ ATK ไหนดีกว่ากันคำตอบคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับตี้ที่คุณนำไปเล่น EM คุณมันติด dim หรือยัง dim ย่อมาจาก diminishing return หรือกฎการเพิ่มขึ้นที่ถดถอย dim เนี่ยเป็น stat ที่แบบนั้นเลยชัดเจนครับยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้ยิ่งบวก damage เท่าเดิม แต่ว่ามันจะบวกน้อยลงเรื่อยๆครับแถมเรื่องของการ set up เรื่องปฏิกิริยาธาตุเนี่ยความยากคือ melt ไฟเป็นธาตุนำน้ำแข็งนั่นเองทำให้ถ้าคุณเล่นกับน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งมันไม่ได้แปะได้เทพซ่าพอเนี่ยยังไงมันโดนไฟนำแล้วคุณก็จะไม่ได้ใช้ EM กลายเป็นขยะแน่ๆแต่กรณีถ้าเล่นกับน้ำเนี่ยไม่มีปัญหา EM ก็ได้ใช้อยู่ฉะนั้นคำตอบคือขึ้นอยู่กับทีมที่คุณเล่น แต่ถ้าสลับมา burst EM นาฬิกาตอบโจทย์ครับ setup อย่าพลาดนะคุณ และเรื่อง stat แนะนำที่คุณเห็นยังไม่ได้บวกตัว 40% crit rate จาก Artifacts Obsidian Codex นะครับ ฉะนั้นคนไปบวก 40 เองทีหลังนะ ส่วนเรื่อง Artifacts นะครับ ในกรณีที่คุณยืนสนามยังไงคุณก็ควรจะใส่เป็น Artifacts Obsidian Codex นั่นแหละ ส่วนถ้าเอาแบบง่ายเนี่ยก็เป็น Tenacity 4 ชิ้นครับ เพราะว่าถ้าแจก ATK ให้เพื่อนได้ 40%ในเพิ่มความหนาโล่ช่างมันแล้วกันถ้าได้ใช้ก็เพิ่มอีก 30%ติดได้ทุกๆ 0.5 แต่เรา interval ทีละ 2 วิอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่มีปัญหาครับ และ buff มันอยู่ 3 วินาที แต่เรา trigger ทุก 2 วินาที ฉะนั้น buff ไม่หายแน่นอน ถ้าเอาแบบยากขึ้นมาหน่อยก็เซตประจำ Natlan ได้เลยครับ อันนี้ต้องผสมธาตุก็จัดปุยครับ Xinder หรือถ้าคุณบอกว่าไม่พี่ผม no brain นะผมต้องการให้ damage Mavuika ที่ไม่ได้อยู่ในสนามแรงที่สุด ไม่แนะนำแต่ถ้าอยากใส่เชิญเลย Golden Troupe มาคุยเรื่องออฟหลักครับ นาฬิกาอย่าหาทำเป็น ER นะครับ ตัวมันไม่ได้ใช้ ออฟหลักให้เลือกเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ได้เลย ส่วนถ้วยเนี่ยแนะนำเป็นโบนัสความเสียหายไฟครับ และหมวกเติมค่า critical ที่คุณขาด โดยมากก็ขาด critical damage มากกว่าแหละ เพราะว่า Obsidian มันแจก cri rate 40 นะ ส่วนออฟรอง ATK cri rate cri damage EM ER ไม่เอานะ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของทีมบ้างครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าทีมที่อัดมาเนี่ยแค่คร่าวๆกับเป็นไอเดียให้ว่ามันจะเล่นยังไง ส่วนเรื่อง combo เนี่ยมีช่องอื่นทำแล้ว ซึ่งก็เคยวินทูลูสแล้วก็ผมไม่มีเวลาไปนั่งเช็คขนาดนั้นด้วยเพราะว่าคอนเทนต์มันมาหลายตัวพร้อมกันมาก ขนาดคลิปนี้ยังต้องอัด 2 วันเพราะไม่สบายหนัก ฉะนั้นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของไอวินทูลูสไว้ให้แล้วก็เข้าไปดู combo ของเขาก็ได้นะ แต่เบื้องต้นจริงๆแล้วแค่สแปมตีปกติ หรือว่ากดชาร์จตีสำหรับกรณีที่มีมอนมากกว่า 1 ตัวเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นแล้วก็ได้ ส่วนเสริมให้สำหรับคนที่อยากจะ Dragon Strike เพราะว่ามันเท่และมันมีตัวคูณ damage ที่เยอะแต่แนะนำว่าต้อง set up ปฏิกิริยาธาตุไว้นะ ให้คุณแค่กด dash เพื่อแว้นมอไซค์หนึ่งทีแล้วรีบกด Space Bar เพื่อกระโดดแล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งทีเพื่อทำการโจมตีเป็นทุ่มโจมตีลงมาแค่นั้นคือจบเสร็จง่ายมาก ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ตอนที่เราอยู่ในโหมดท่าไม้ตายอยู่ เพราะว่าไม่งั้นมัน burn ตัว Night Soul Point คุณเกลี้ยงเลยครับเอากรณีที่เราเล่นเป็น DPS ก่อน เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายโดยที่มีพลังงานได้เยอะเพื่อให้มันเต็มได้ง่ายๆเนี่ยบังคับว่าต้องมีตัวจาก Natlan มาช่วยไม่งั้นมันไม่เต็มครับมันยากมากมาถึงได้เป็นตามชื่อคลิปว่าเปิดเถอะถ้าคุณมีตัว Natlan เล่นนะ อย่างกรณีตี้แรกที่เป็นตี้ยอดนิยมที่มีคนขอกันมาเยอะเนี่ยก็คือตี้กรณีเล่นกับฟูรินะอย่างตี้นี้ผมสอน set up ก่อนนะครับเบื้องต้นตี้นี้จะใช้ได้กับ monster ที่ไม่ได้เป็นบอสเท่านั้นเพราะถ้าเป็นบอสเนี่ยปฏิกิริยาธาตุมันจะเละผมไปตั้งชื่อทีมเอาไว้ว่า Boss Fuck Up วิธีการ set up คือเราใช้ skill ของ Mavuika ก่อนแล้วซิโลเนนทำการ buff ให้เป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ skill กับท่าไม้ตายของฟูรินะหลังจากนั้นเราจะไปใช้ตัวท่าไม้ตายของซิโลเนนเพื่อดีดเลือดทุกคนกลับขึ้นมา แล้วค่อยไปใช้ซิลลารี่นะครับถ้าคุณไปใช้ซิโลเนนก่อนซิลลารี่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะไประเบิดน้ำแข็งแตกทิ้งครับหลังจากนั้นก็สลับมาที่ Mavuika เพื่อจ่ายท่าไม้ตายคำเตือนมีโอกาสที่จะไม่ติด melt ได้เช่นเดียวกันสำหรับการเล่นแบบนี้ เพราะว่าเราจ่าย skill ของ Mavuika ก่อนทำให้บางครั้งไอ้ไฟมันไปทำการ flicker ใส่ monster ก่อนทำให้เราไม่ติด melt นั่นเอง ถ้าคุณอยากจะ safe มากๆ ให้ตัดเรื่องของการแจกโบนัสความเสียหายจากซิโลเนนทิ้ง แล้วก็ตัดการจ่าย skill ครั้งแรกของ Mavuika ออกที่เหลือทำเหมือนเดิมได้เลยครับ ส่วน footage gameplay ตี้นี้ก็เป็น feel ประมาณนี้แหละ พอไม่ใช่บอสมันไม่มีปัญหาเลยมันใช้งานได้ง่ายมากๆ แต่พอเป็นบอสเนี่ยก็จะเห็นตามใน footage เนาะว่ามันจะมีจังหวะที่มันซวยๆบ้าง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มอนติดน้ำบวกกับน้ำแข็งเนี่ยมันขึ้น frozen ก็จริงครับ แต่ว่ามันล้างน้ำแข็งทิ้งไปเลย ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆสำหรับคนที่เล่นตี้นี้และเอาไปเล่นกับบอส ต่อไปคือตี้ National Team ครับตี้ National Team เนี่ยคือ <laughs> ผมใช้คำว่าเป็นตี้ที่ เหมือนตั้งกันมาเองเนาะเพราะมีซิโลเนนลดต้านทานธาตุให้ gen พลังงานให้มีเบนเน็ตแล้วก็มีซิลารี่สำหรับการ set up ก็จะเหมือนเดิมเลย เราจะเปิดด้วย skill ของตัว Mavuika ก่อนแล้วก็เอาซิโลเนนลดให้ แล้วก็เอาเบนเน็ตจ่าย skill บวกท่าไม้ตายและใช้ซิลารี่จ่าย skill บวกท่าไม้ตายแค่นี้คือเสร็จแล้วติดน้ำแข็งแล้วเราก็เอาตัว Mavuika มากดใช้ท่าไม้ตายครับแต่อย่างที่บอกเหมือนเดิม มีโอกาสที่คุณจะพลาดได้เช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะเอาชัวร์ก็ตัดเรื่องโบนัสความเสียหายจากซิโลเนนทิ้งและไม่ต้องจ่าย skill Mavuika แค่นี้ก็การันตี melt ได้แล้วครับส่วนตอนเราไปเล่นจริงตี้นี้มันโหดอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็กับบอสมันก็ไม่มีปัญหาด้วย เพราะว่ามันไม่ทำให้ติด frozen แล้วก็ล้างเกจทั้งน้ำแล้วก็น้ำแข็งทิ้งไปฉะนั้นกับบอสตี้นี้ใช้ดีกว่าตี้เมื่อกี้แน่ๆเพราะว่ามันชัวร์กว่า ส่วนต่อไปจะเป็นตี้ Overload นะครับตี้นี้เนี่ยผมตัด Circle Impact ทิ้ง Circle Impact คือคุณต้องเล่นในวงกลมนะก็เลยใช้เป็นเชฟบวกกับฟิชแล้วก็โอโรลอนครับโอโรลอนมีหน้าที่แค่ช่วย gen พลังงานให้ Mavuika จ่ายท่าไม้ตาย ส่วนตัวฟิชเนี่ยเอาไว้เติม damage เชฟดียูทเอาไว้ลดต้านทานแล้วก็เติม damage ให้กับทั้ง Mavuika แล้วก็ฟิชได้เพราะว่าแจกโบนัสความเสียหายได้จาก Constellation ตี้นี้เร็วมากนะครับไม่ได้เป็นที่ที่แย่เลย ถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวครับและมันไม่ติด Circle Impact ด้วย และที่สำคัญคุณเอาเบนเน็ตไปใช้ที่อื่นได้สแปมตีรัวๆได้เลยครับสำหรับตี้นี้ ส่วนตี้ Overload เนี่ยถ้าให้ดีที่สุดจะแนะนำเป็นเย่หลาบวกฟิชนะครับเพราะว่ามันเป็นตี้ที่ cooldown สั้น และอย่าลืมครับคุณต้องมีตัวละคร Natlan หนึ่งตัว ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นซิโลเนนเพราะว่าฮิวได้แล้วก็ลดต้านทานธาตุได้ครับครบเครื่องเรื่องปิ้งย่าง ถ้าใช้เป็นชิงชิวจะติดเรื่อง cooldown จะนานกว่าเพื่อนเลยทำให้ damage หายลงไปเยอะมากฉะนั้นถ้าให้ดีควรจะเล่นกับเยหลานเป็นตี้ที่เอาไว้ตีมอนเดี่ยวที่เร็วแล้วก็ดีมากๆ ทีนี้ในกรณีที่เอาไปเล่นเป็น sub DPS บ้างล่ะกรณี sub DPS เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูในเคสที่คุณไม่ได้มีตัวที่มี Natlan ก่อนนะครับอันนี้ผมใช้เป็น Neuvillette แต่จริงๆคุณใช้ตัวละครตัวอื่นได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะ คุณก็แค่ set up โดยการจ่าย skill ของ Mavuika ก่อนแล้วก็เอาทุกคนมาบรรเลงได้ครับมันไม่มีอะไรเลยเล่นง่ายๆแค่นี้เลยมีการช่วยเติม damage ขึ้นมา แล้วคนอยู่สนามก็ได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นไปแต่ว่าค่อยๆลดลงเนาะตามระเบียบ อันนี้ก็เล่นได้ครับและถ้าเกิดคุณมีจังหวะคุณก็อย่าลืมเอา Mavuika มาจ่ายท่าไม้ตายด้วยเพราะว่ามันสามารถ burst damage ทิ้งได้นั่นเองเล่นได้หมดแหละครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยแต่ว่า damage มันจะสู้กับการใส่เซียงหลิงบวกเบนเน็ตไม่ได้นะเพราะเซียงหลิงมันแรงกว่าถ้าในกรณีแบบนั้นและ Mavuika การจ่าย skill ไม่ snapshot นะอย่าลืมส่วนอีกตี้หนึ่งก็จะเป็นตี้ที่เล่นกับแชสกาซิลารี่ครับตี้นี้เนี่ยเราจะสามารถ burst โดยที่การันตีว่าติด melt ได้โดยการจ่าย skill เบนเน็ตบวกกับท่าไม้ตายเบนเน็ตแล้วก็เอาซิลารี่จ่าย skill บวกท่าไม้ตายถ้าอยากให้ melt โดนมอนหลายตัวเนี่ยซิลารี่ต้องจ่าย skill โดนมอนหลายตัวนะครับไม่งั้นล้างเกจไฟจากเบนเน็ตทิ้งไม่ทันนะระวังเรื่องนี้ด้วยอย่างใน footage ที่เห็นก็ไม่ทันนะครับแล้วก็เอาแชสกามาเริ่มยิงหลังจากนั้นได้เลยครับง่ายๆแค่นี้สำหรับตีนี้ และพอทุกอย่างวนเสร็จหมดกลับมาเนี่ย Mavuika จะสามารถจ่ายท่าไม้ตายได้ใหม่อยู่แล้วเพราะว่าทุกๆคนใช้วิญญาณราตรีกันทั้ง2คนเลยฉะนั้นตีนี้สามารถ set up burst ได้2ตัว ulti Mavuika แรงมากนะครับฉะนั้นอย่าลืมให้ Mavuika จ่าย ulti ในท่าไม้ตายของเบนเน็ตด้วยนะ ส่วนสำหรับทีม Kinich นะครับถือว่าอัปเกรดเยอะมากเพราะว่าสล็อตเดิมเนี่ยเราต้องใส่เซียงหลิงซึ่งบังคับเบนเน็ตเข้าไป แล้วเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ในวง ulti เบนเน็ตเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะ Kinich มันแว้นมาก ถ้าเราหลีกเลี่ยงเราก็จะย้ายไปใส่ตัวละครดีเฮียแทนซึ่ง damage ก็ถือว่าไม่แรง เมื่อเทียบกับ Mavuika ที่สามารถจ่ายท่าไม้ตายเพื่อ burst ได้ด้วย เลยทำให้ตี้นี้อัปเกรดอย่างชัดเจน ทีมก็จะเป็นเอมิลี่บวก Kinich และก็ Mavuika และก็จงลี่ อันเนี้ยแรงขึ้นถือว่าเยอะมากเลยนะ ส่วนนี้จะเป็นตี้แชทฝากขายนะครับ ก็คือเป็น Neuvillette Hyper Wave ในทีมก็จะมี Neuvillette เทไฟคาซึฮะ และก็ซิโลเนน การเล่นตี้นี้เนี่ยเราจะให้คาซึฮะเป็นคนแปะไฟแทนสำหรับ rotate จะเป็นการให้ Neuvillette จ่าย skill ก่อน แล้วก็ซิโลเนนมาจ่าย skill และตี2ที่ แล้วก็สลับคาซึฮะมากดจ่าย skill เพื่อลดต้านทานน้ำเสร็จแล้วก็เทพไฟมากด skill มากดท่าไม้ตาย แล้วก็สลับคาซึฮะมากดท่าไม้ตาย เพื่อทำให้กำแพงเป็นไฟ แล้วก็สลับพี่นิวมากดชาร์จตีครับพอชาร์จตีเซตแรกเสร็จเราก็สามารถกด skill กับท่าไม้ตายต่อได้ ซึ่งตรงนี้คุณต้องรอให้มอนมีไฟติดหัวก่อนแล้วค่อยจ่าย skill แล้วค่อยจ่ายท่าไม้ตาย เพื่อให้ติด wave แล้วก็กลับมากดชาร์จตีใหม่จะติด wave ตลอดช่วงนี้แรกๆเนี่ย damage ประมาณ 90,000 ถึงแสนหน่อยๆได้เลยขึ้นอยู่กับของว่าคุณมีดีแค่ไหนตี้นี้ก็โคตรแรงเหมือนกันสำหรับคนที่อวยพี่นิวนะ ก็ลองเอาไปเล่นดูได้และตี้ฟรีครับอย่างตี้ฟรีที่อยู่ในตู้ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องใส่เดีโอน่านะให้คุณเล่นเบนเน็ตกับคาชิน่าครับคุณจะสามารถเก็บตัวท่าไม้ตายได้เกือบเต็มหรือเต็มแล้วแต่ช่วงว่าคุณได้ตีปกติเยอะแค่ไหนแล้วก็ตัวอื่นมีการตีปกติแทรกเยอะไหมนะครับและอีกสล็อตหนึ่งที่ว่างเนี่ยก็ใส่ตัวละครอย่างซูโคสไปช่วยลดต้านทานเลยก็ได้ครับถ้าไม่มีจริงๆเอา MC ไปเปลี่ยนเป็นธาตุลมแล้วก็ใส่ artifact สีลมได้เลยเอามาแค่ลดต้านทานธาตุให้ครับถ้าจะอัปเกรดจากตี้นี้ขึ้นมาสำหรับคนงบน้อยเนี่ยถ้าคุณมีซิโลเนนอยู่แล้วก็แทนคาชิน่าไปได้เลยเพราะซิโลเนนสามารถเติมพลังงานให้ได้ดีมากแป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับเล่นได้โอเค แต่ถามว่าจบ content ในเกมดาวครบได้ไหมคำตอบคืออีกตี้หนึ่งมันต้องแบกมาพอสมควรเลยครับสำหรับเรื่องทีมเนี่ยจริงๆมีให้เล่นอีกเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆนะครับและ footage ที่คุณเห็นทั้งหมด talent แค่ตอง 6 ยังไม่ได้อัพไปต่อตั้งใจทำแค่ตอง 6 นะ เพราะว่าแค่ตอง 6 เนี่ยมันก็สามารถเล่น content ได้แล้ว ส่วนเรื่องของ Constellation นะครับจริงๆแต่ละ C ทั้ง C1 และ C2 ทรงพลังมากทั้งคู่นะ C1 เนี่ยถ้าเราดูแค่ ATK 40% ผลที่ได้แม่งโคตรน้อยครับแต่ข้อดีจริงๆคือ Move Set ของเราสามารถตีได้นานขึ้น ซึ่งเราพูดไปแล้วที่หัวข้อ Mechanic ก็ไปย้อนกันเอานะพูดง่ายๆคือบวก damage ประมาณ 40% รวม rotate ที่คุณตีได้นานขึ้นแล้วด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนกดช้ากดไม่ค่อยเร็วมา burst เฉยๆ C1 จะให้ผลที่น้อยมากครับจะไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าเล่นจนครบแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวเนี่ยประมาณ 40% ได้เลยครับส่วนตัว C2 ก็จะเป็น C ที่ peak เหมือนกัน C2 การทำงานคือตัววงแหวนเราในกรณีที่เราเป็น sub DPS มันจะสามารถลด Defense ศัตรูได้ 20%ตรงนี้มีผลแต่ว่าไม่ได้เยอะแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างถึงแม้ว่าการลด Defense เกม Genshin Impact จะหายากชิบหายก็ตาม แต่ที่มันแรงจริงๆ คือจะเป็นตัว damage ที่สำหรับโหมดมอไซค์ตบตีมอนครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการบวก damage ให้กับเราเนาะเขาเขียนอาจจะอ่านแล้วงงๆ แต่สรุปง่ายๆคือ normal attack บวก 60% charge attack บวก 90% และท่าไม้ตายบวก 120%ของ ATK ตัวเอง ตรงนี้เป็น DMG is increased by อีกแล้วครับ ถ้างงว่าคืออะไรไปย้อนหัวข้อ mechanic เอาเด้อ C2 ก็จะบวกประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ฉะนั้นทั้ง C1 และ C2 ถือว่าเป็นตัวละครที่ C ทรงพลังกว่าเพื่อนเยอะ เพราะว่าไม่โหดตั้งแต่ C1 และมา C2 แม่งก็ยังโหดอยู่ในสเกลเดียวๆกันเลยครับ C3 ไม่แนะนำแล้ว C4 ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น C5 ก็นั่นแหละครับ และ C6 ก็คือ C ที่ผมใช้คำว่ายำยำจัมโบ้หมูสับแล้วกัน เพราะว่าวงแหวนของคุณที่ลด defense จะสามารถใช้งานได้ในตอนที่คุณอยู่ในโหมดมอไซค์เช่นเดียวกัน แต่เรื่องการเติม damage เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ มันก็จะเป็นตามที่เขียนที่ C6 แท้นะคือทำ 200% ATK เนาะส่วนลด def ยังอยู่ก็จะเขียนไว้ที่ตรงนี้ แต่เรื่องของการช่วยเติม damage จะเปลี่ยนเป็น 500% ATK แทน แล้วก็จะติด 3 วิต่อ 1 ครั้งแทนที่จะเป็น 2 วิต่อ 1 ครั้งนะ จุดที่ peak มากจริง ๆ คือจุดที่เสริมส่วนวิ่ง world ด้วยครับไอ้จุดเสริมส่วนวิ่ง world เนี่ยให้คิดง่ายๆครับถ้าคุณไม่ได้กำลังตีกับมอนโย คุณไม่ได้อยู่บนน้ำและคุณไม่ได้บินอยู่พูดง่ายๆคือคุณอยู่บนมอไซค์แต่อยู่บนทางเท้า not ไปทำอะไรแปลกแหวกแนวนะทุก 15 วิจะสามารถ gen Night Soul point กลับขึ้นมาได้ 80 หน่วย เงื่อนไขคือ Night Soul เราต้องตกไปเหลือ 5 หรือต่ำกว่าก่อน มันก็จะปึ๊กเด้งขึ้นมาครับแล้วก็ 15 วิติดใหม่ได้ทีนึงถ้าเราไม่ได้เอาไปบินหรือว่าเราลงจากที่บินก่อนที่หลอดมันจะหมดเนี่ยเราจะอยู่บนมอไซค์ตลอดกาลถ้าคุณไม่กดเร่งแว้นนะเลยถือว่าเป็น C ที่ยำยำจัมโบ้และหมูสับเพราะว่าให้ทุกด้านเลยสำหรับคนชอบวิ่ง world ถ้าคุณเอาตัวอื่นมาตีหรือให้ตัวเองแรงขึ้นไปอีกเลยก็ได้เช่นเดียวกันครอบเครื่องเรื่องปิ้งย่างอยู่ที่ 46 ก็จบเรียบร้อยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมพยายามทำให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดโดยที่ไม่ต้องมานั่งอธิบายแล้วก็เข้าใจ mechanic อะไรเยอะแยะเนาะส่วนเรื่องทีมเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากนะครับถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมที่ไปลองมาแล้วเนี่ยแล้วมี rotate มาก็ฝากพิมพ์ไว้ที่ Comment หน่อยเดี๋ยวผมปักหมุดรวบรวมไว้ให้เพื่อนๆนะขอบคุณทุกคนมากจริงผมทำไม่ทันนะมันออกทุกตัวพร้อมกันไปหมดทุกเกมเกนชินลางดาว CCC ฝั่ง CCC ทวงคารุมาสะเหมือนผมจะโดนปาดคอตายแล้วตอนนี้ส่วนผมไม่สบายหนักมากทำอะไรไม่ทันเลยต้องขออภัยทุกคนสำหรับปีใหม่นี้ด้วยเอาเป็นว่าลุงเร่งให้อยู่สุดท้ายก็อย่าลืมกด sub นะ